ยังไม่ได้เร่งอะไรเลย
ตั้งแต่เมื่อคืนคือ
เอาก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ป๋าสวัสดีครับ
มีมีแคมใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่ที่อู่ช่างนบนะครับผม
อุ้ย มีแคม
มีแคมสูตรช่างนบแต่ให้ ช่างอีกคนทำ
อ้าว
ไม่บอกทำเองกันจัง
ยังไง ผมถ่ายอยู่นะเนี่ย
เรา เราเราเราไม่มีที่เจอแคม
อ๋
แต่เรามีสูตรแคม
อ อ๋อไม่สูตรแต่ไม่มีที่เจีย
ผมมีจำหน่ายจำหน่ายนะคุณเจีย
อืม
สี่ตัวเท่าไหร่นะ
เอา
สี่แสนห้า
เลยพอดีงาน
ป๋าจะลองติดเหรอ
อันนี้เดี๋ยวให้สมคิดลองติดลองเบิ้ลดูได้
เอออะไรช่างช่างต้องเบิ้ล
อ๋อ
เพราะทำเสร็จเมื่อคืนยังไม่ทำอะไรเลย
ทำเสร็จเมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ติด
ทำเมื่อคืน อ่าก็คือตัวนี้มีเป็น
อืม
อาร์ ที หนึ่งห้านะ
ครับ
อ่าใส่ใส่วาล์วโตสามแปดสี่สี่ไม่เยอะวาล์วโตไม่เยอะ
แล้วก็
เอาแค่นั้นแหละ
มีแคมด้วย
สามแปดสี่สี่แล้ว
วาวอะไรครับเดี๋ยว
คือแคมช่างนกก็คือถ้าตั้งชื่อแคมนิด
อ๋อ วาวทีพี
แคมแคมนิดๆเอ๊ะมันมาจากไหนนะจัง
ๆเออครับ ก็คือมันบาบอบางกูร่างเล็กเอวน้อยไม่ไม่
เฮ้ย
เออ
ไม่ไม่อย่าง
เฮ้ย
เออเออ
นั้นไม่ใช่ ไม่ใช่คนละเรื่องกัน
อ๋อเหรอแหมผมชอบโยงเป็นเรื่องเดียวกันด้วย
ไม่ใช่
ตัวนี้ซับไปกี่แผ่นเลยจัง
อันนี้เจ็บ
มันเยอะเยอะพี่สันนี่เนี่ย
ลองลองติดที่สมคิดลองนี่
แต่หาที่มุมหมุนไม่เจอหาไม่เจอแล้วเนี่ย
เอาหมุนหมุนหมุน
นี่ก็มึง
นี่โน่นมือ
ที่หมุนถอดเมื่อกี้ อะไร
อ๋อนี่แหละนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็เครื่องพิสันนะครับมาถึงอู่เป็นเรียบร้อย
ตอนล็อกดีอ่ะไม่ไม่กระโดดลงอ่ะป๋า
จุดกระจับ
เดี๋ยวช่วยจับดิ
อะไรเล่งเล่งคนนั้น
เอา
เรื่อง
โอ้แหลงอ่ะ
มันยังไม่ติด
ยัง เดี๋ยวฟังเสียงตัวนี้หน่อยนะครับ
โอ้สมคิด
เอาแล้ว
เอาเอา
มาแก๊ส
สมคิดมีแรงหรือเปล่า
อันนี้ ช่างนบก็
เฮ้ยเสียงใครตดเมื่อกี้นี่
ไม่ติดอ่ะ
อืม
ไอ้ทีนี้ติด
อีกที
ออกแล้ว
อืมหอบแล้ว เอ้ยติดแล้ว
ติดนะครับ
พอพอพออยู่นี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 ่ให้พูดอย่างนี้ พอพอพอ อ่า
เออ <laughs> เป็นไงเจท่าเขย่าคันเร่ง <laughs> โอ้
ดูนี่มันสีขาว
ชัดเจนมาก
เที่ยวเที่ยวแก่ไหมเนี่ย
ไม่เคยแก่เท่าไหร่ เครื่องมันมันร้อนอะมัน
เดินเบานิ่ม
โทษเดินเบาได้ด้วย
เครื่องยังขาว
ของพี่สันนั่งก็ไม่ได้ก็ตรงเนี้ยแต่ผมอยากปลาหมดอะ
เหรอ
ร้อนทั้งเย็นมีหมด
มันต้องไม่หวานมากเลย
พอ แสบหู
อ๋อ
พอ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 
อันนี้มีสเต็ปอะไรนะป๋าเนี่ย
ดับ
อันนิดนิด
แคมนิดนิด
แคมหนูนิด
ไม่ใช่
เหลือชอบชอบโยงชอบโยง
แคมนิดนิด
ไม่ใช่โยง
แคมนิดนิด
อืม
อืม
อ่าวาล์วสามแปดสี่สี่ไม่
วอสามแปด
วาสามแปดสี่สิบ
สี่สี่
ไม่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 โตมาก
สี่ ครับโตกลางๆครับ
แต่เป็นเครื่องหนึ่งห้า
อาร์ ที ร้อยห้า
อืม
อ่าชักเดิมลูกเดิมลูกร้อยชักก็ก็เก้าแปด
สิบห้า ปั๊มไม่ได้คลายเลยเหรอ โอ้คลาย
ปั๊มปั๊มไม่ได้คลายเดิมๆหมด
ชักเดิมลูกเดิม
อ่า
ชักเดิมลูกเดิมหลุมหลบหลบวาล์ว
สปริงได้ไหมช่าง
พอดี น้องเขาอยู่ลานกระบือเนี่ย
อ๋อ
นาก็หลบหน่อย
อ๋อนาลม
หลบวาล์วไหมครับช่างตัวนี้
หลบสี่
หลบสี่มิล
อืมซีเมนต์
หลบสี่มิลพอ
อืม
ไม่โดน
ถ้าอย่างนี้สเต็ปเขาเรียกอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าสเต็ปใช้งานจริง
ใช้งานจริง
แค่
ลุย
อ่า
กำลัง
แข่งกำลังลุย
ลมได้
ลมได้แข็ง
ลมได้
เร่งติดมือ
เออ ชักชักล่องได้
อันนี้อันนี้จบจบเท่าไหร่ตัวนี้
นี่จบประมาณ เจ็ดพันกว่าบาทนะ
เจ็ดพันกว่าอ๋อเจ็ดพันก็แรงได้
เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ
แต่พอดีเขามีสปริงไปก่อนแล้วไอ้ตัวนี้ก็ไม่ถึง
อ๋อสปริงเขาเขาใส่ไป
อ๋อ
เอออันนี้ก็อยู่ประมาณหกพันกันเอง
แล้ว
อ๋อหกพัน
ครับผม
เออ ประมาณนั้น
แรงครับแรง
มี ยาหยอดหูไหมครับเมื่อกี้
มาเรีย
โหดับเลยบิ้ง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 เลย
โมเล่ยังไม่ตึงเลยนะโมเล่เดิมเลยนะไฟวีโม่โม่
โมเล่โมเล่เดิมนะ
อ๋อ
เดิมโม่เดิม
โมเล่สามร่องเนี่ยหนาตึกเลยเนี่ย
ไหน
อ๋อโม่เดิม
อืมมาเลยเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยน
เนี่ยจะกึ่งได้เนี่ย
เออ
อืม
เอออย่างนี้กึ่งได้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออเขาไปซื้อมาแต่ไหนแล้วเนี่ย
เจ็ดพันกว่าบาท
เครื่อง เครื่องที่ร้านกระบือเครื่องน้อง
ครับ
อ๋อแจ๋วนะครับ
สวยสวยนะ
หรือหรือมันจะเกี่ยวกับเราหลบหลุมใหญ่เปล่า
หลุมห้าสี่
เป็น อาร์ ที ร้อยห้านะครับผม
อันนี้หลุมห้าสี่เอง
ไม่
หลุมห้าสี่คือจากจากเดิมเลยใช่ไหม
จากเดิมมันเท่าไหร่ไอ้ไอ้
เดิมเดิมมันห้าสิบ
ไอ้หลุมตัวนี้มันห้าสิบ
อ่า
เดิมมันห้าสิบใช่ไหมควานก็ใหญ่สี่มิลนั่นเลย
อืมไม่ต้องควันเยอะ
ก็ตอนลองเฉย
อ๋อสมคิดมันคว้ามันกำมังกินข้าวเลยอย่างนี้เลย
เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นเจ็ดสิบแล้ว
อืม
หาอยู่นี่มี Wi-Fi ปะ
เออมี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 
มีมี
ยันมาเนี่ยปะ
อ่ายันมา
จดเลยที่ผาย
สองห้าหนึ่งสอง
อืม
อันไหนสองสองจีเนี่ยหรือห้า
สองที่ก็ได้ก็ได้
ก็ของพี่สันเริ่มบรรเลงแล้วนะครับ
สองที่ก็ได้
รหัส
แต่ว่าไม่
สองห้าหนึ่งสอง
ไม่ได้ยกปั๊มนะครับผม เอาแค่
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
สปริง
เชื่อมต่อ
วาล์วสปริงกาวนาแล้วก็สปริงปั๊มนะครับ
เมื่อกี้นี่หมดหมดสปริงเลยใช่ไหมหลังตีเหล็กอะ
ฮะ
ได้
สุดสปริงเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็สุดสปริงแต่
ได้เจ็ดวัน
ลองดูกัน
<laughs> ได้ได้ยำนาได้เก้าไร่พ่อบอกรับไม่ได้เลยพ่อบอกรับไม่ได้นะครับ ต้องแกะ อยู่ไม่ได้นะครับผมเครื่องเดิมๆ
คือคือคือ
ป๋า
ครับ
แล้วอย่างชุดปีสันเนี่ยสปริงวาล์วสปริงกาวนาเนี่ย
อ๋อชุดพิสันนี่คือ สปริงสามอย่าง
เท่าไหร่ครับ
สปริงสปริงสามอย่างนี่ก็
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าผมถามก่อนมีคนถามผมมาเยอะเลยว่าสปริงป่าชุดละเท่าไหร่
ถ้าเป็นตัวเนี้ย
อ่าสปริงอันนี้
ถ้าเป็นตัวเนี้ยอ่า เก้าร้อยมันจะมีอยู่สามอย่างนะ
อ๋อสปริงอะไรบ้างครับ
สปริงกาวนา
สปริงวาล์วสปริงปั๊ม
สปริงวาล์ว สปริงลูกปั๊ม
ครับ
อ่าจะมีอยู่สามเก้าร้อย
เก้าร้อย พร้อมส่งหรือว่าส่งต่างหาก
เอ่อ เดี๋ยว เจ็ดร้อย ค่าส่งอีกห้าสิบบาท
บวกค่าส่งห้าสิบบาทเป็นเก้าร้อยห้าสิบ
อ่าประมาณนั้น
อ่าโอเคครับ
แล้วก็แล้วก็จะมีตุ้ม
แล้ว ตุ้มมาต่างหาก
ตุ้มต่างหาก
อืม
ต้มอีที
ตุ้มมีที
ตุ้มเอาตุ้มอีกทีใส่
ต้มซิ่ง
ไหนแล้วต้องเอาจะป๋ามาดูที่มัน
สองตุ้มสองตุ้มได้เบา
เบาเท่าสมคิดป่ะ
ไม่
<laughs>
ผมคิดเบากว่า
แล้วแล้วถ้าเป็นพวกไอ้ตระกูลอีทีครับชุดเท่าไหร่สปริงครับ
อีทีง่ายๆเลยง่ายๆเจ็ดร้อยห้าสิบจบเลย
จบเลยนะจะเจ็ดร้อยห้าสิบ
เพราะว่าอีทีบางทีมีมีน้องก็ถามว่าต้องเปลี่ยนตุ้มไหมช่างอะไรเงี้ยของเขา
อืม
ของเขาดีอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
เอาเอาตามนี้เลยนะครับนี่คือราคาที่ว่าช่างนบขายนะครับ
หรือไม่ก็จะจะเจียจะเจียไล่เบาหน่อยแล้วก็ไปดูภาพที่ของช่างนบทำมันนะเจียไล่ไล่เบาหน่อยถ้าถ้าไล่มาก
ครับ
มันไม่มีกำลังอีที
อืม
แต่จำเนืองมันนะ
แต่ว่าถ้าเป็นสเต็ปไอ้พวก อาร์ ที ร้อยห้าอะไรงี้
อี ทีนะถ้าถ้าเขาไม่เปลี่ยนฝาสูบนะ
ครับ โอ้หลุดตกใจ <laughs> อืมหลุด
ก็ให้เขาใส่ไปเลย ใส่วาล์ววาล์วร้อยสี่สิบไป
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ใส่ลูก อาร์ ที ร้อยยี่สิบ กำลังมันจะเกิดขึ้นอีกหน่อย ได้
ตัวนี้ก็เปลี่ยนตุ้มไหมนะป๋า
ตรงตรงตรงที่เปลี่ยนมันจะมีท้ายหน่อย
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเกิดว่าของ R อาร์ ที ร้อยห้าก็เท่ากันกับ แซด ที ใช่ไหมสปริงอะเท่ากันเก้าร้อยห้าสิบอ๋อ
เท่ากันเลยสปริงสปริงตัวเดียวเป๊ะเลย
แต่ถ้าเป็นของ อี ที ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
ถึงห้าสิบ
ครับผมโทรมาต้องโทรมาเท่านั้นใช่ไหมหรือว่าทัก
เฮ้ยเฮ้ยนู่นไปมีมีใหม่แล้วไปไปถ่ายไปไปสัมภาษณ์ไอ้มินนี่
มาไปแล้วผม <laughs> ไหนไหนติดต่อได้ที่เพจไหนครับขอขอดูหน่อย ติดต่อที่ช่างนบในเพจ <laughs> แอดมินใหม่ด้วย
อันนี้เพจตรงนี้นะ
อ่า นี่เป็นหน้าเฟซนะหน้าเฟซหน้าเฟซใช่ไหมทักทักเฟซทักเฟซจะได้ไหม
เพจอันตราย อ่าเฟซ
เฟซก็ได้เพจก็ได้จ้ะ
ขอขอดูขอเฟซแป๊บนึงครับ ขอเฟซก่อนครับ
เฟซนะคะ
เออ เดี๋ยวใส่ใส่เสื้อสี
เฟซช่าง
อ่า
แดงนะ
นี่นะครับผมเฟซช่างนบนะครับ
อันนี้อันนี้ในเฟซ
อ่า นี่ในเฟซครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยว
ถ้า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 ในเพจจะเป็นตัวนี้
อ๋อถ้าในเพจ
ค่ะ
อ่า ในเพจจะเป็น
เอาเอารูปนี้เอาเอาเอารูปประจำตัว
นี่นะครับผม ในเพจ อันนี้คือในเพจนะครับ
เออ
อ่า สามารถทักมาได้ มีแอดมินตอบส่วนตัวนะครับ
มีมีกรอบเป็นตัวอันนี้
แล้วเบอร์โทรละบ่าถ้าเกิดเขาจะอยากจะโทรเข้ามาล่ะ
เบอร์โทรตัวนี้เลย
นี่
อ่าเบอร์โทรตัวนี้เลย
ผมก็ให้ทุกคลิปเหมือนกันนะ
เอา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 ตัวนี้ไปตัวนี้ไป
<laughs> อ่า
อ่าน้องเอ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่เบอร์โทรตามนี้นะครับ นี่ศูนย์แปดหกสองเก้าสองหนึ่งเจ็ดหกห้านะครับ ถ้าทักเฟซมายังไม่ตอบก็โทรมาก็ได้นะครับ ตามเบอร์นี้เลย
อ่า
นี่นะครับ อ่าป๋า
โอเคครับ
ตามนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ถามชุดสปริงผมไว้ว่าของช่างนบราคาเท่าไหร่ก็ตามเนี้ยที่บอกเมื่อกี้นะครับ
แต่เดี๋ยว ซื้อโอลิงก่อน <laughs> ลืม
อ่า
เดิมนะที่มาจากเขานับจากโรงงาน
โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ